สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมีน ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูกันนะคะว่าความรักของชาวราศีมีนค่ะ จะเป็นยังไงบ้างในช่วงของ สิบห้า วันนี้ สิบห้า วันนี้ชาวราศีมีนค่ะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณมากมายนะคะ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นขึ้น ดาวประจำตัวย้ายราศีนะคะ ไปอยู่ภพสหัชชะ นะคะ การติดต่อผู้คนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ การงานที่ไปเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ การงานออนไลน์ งานอะไรใดๆก็ได้นะคะ ตรงนี้ซึ่งบ่งบอกว่า จะมีโอกาส และก็ดาวพฤหัสก็ไปเล็งสุภะด้วย เล็งสุภะก็หมายถึงความสุข ความเจริญ ความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีมีนในเรื่องของความรักนะคะ ดาวตัวแทนความรักมาอยู่ในภพการเงินนะคะ มาอยู่ในภพ เอ่อ เรียกว่าอยู่ร่วมกับดาวอรินะคะ อยู่ร่วมกับดาวเจ้าเรือนอริ ซึ่งช่วงนี้อ่ะ นะคะ ชาวราศีมีนบางท่านนะคะ กับคู่ท่านใดที่มีคู่กับคู่ก็อาจจะมีโอกาสในการบุกเบิกการเริ่มอะไรใหม่ๆ การทำอะไรใหม่ๆได้นะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ชาวโสดก็อาจจะมีโอกาสพบรักต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือในบางเคสนะคะ ก็ต้อง เอ่อ เรียกว่า มีโอกาสอะไรใหม่ๆดีกว่านะคะ บางท่านเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในเรื่องของความรักของชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง คู่รักครอบครัว นะคะ คู่รักครอบครัวค่ะ คู่รักครอบครัวกำลังจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากๆนะคะ ความสำเร็จ ใครรอเงินอะไรอยู่จะได้เงินด้วย มีโชคด้วยค่ะนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์มาอยู่ในเรือนการเงิน คุณน่าจะมีโอกาสได้รับทรัพย์ได้รับโชค หรือได้เงินอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงนี้นะคะ ใครที่ปรารถนาอยากจะเดินทาง ช่วงนี้มีโอกาสได้เดินทาง การเดินทางไกลได้ไหม ได้นะคะ หรือบางท่านมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่อาศัยหรือย้ายบ้านได้ทั้งนั้นเลยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าการโยกย้ายงานค่ะ บางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานในช่วงนี้นะคะ หรือมีปัญหาผิดใจกันกับใครในช่วงนี้ ก็อาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้คุณกำลังตัดสินใจ นะคะ การตัดสินใจตรงนี้อาจจะเป็นในมุมมองหนึ่ง คุณอาจจะมีการสมัครที่อื่นไว้แล้ว หรือมีการติดต่อ คอนเน็ก ที่อื่นไว้แล้วนะคะ หรือคุณกำลังจะชั่งน้ำหนักใจตัวเองได้ว่า เอ๊ะ เราจะเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขึ้นไหม บางท่านก็เป็นแบบนี้ แต่สุดท้ายท้ายสุดไม่ว่าคุณกำลังจะคิด เราก็มองว่าคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะ ในเรื่องของงาน บ้านบางท่านมีโอกาสได้ทำบ้านนะคะ มีโอกาสได้ทำบ้าน เออค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับในบ้านค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเอ่อคนรอบข้างคนใกล้ตัวได้ทั้งนั้นนะคะได้ทั้งนั้นเลยค่ะเรื่องเกี่ยวข้องกับเอ่อบุคคลในบ้านต่างๆนานาช่วงนี้ก็ถ้าจะมีอะไรก็ระมัดระวังปัญหาอารมณ์จริตนิดหนึ่งอารมณ์แปรปรวนหรืออารมณ์หงุดหงิดนะคะกับคนใกล้ตัวค่ะนะคะของชาวมีนส่วนในบางเคสกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตก็คือโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆงานที่ไม่เคยทำงานที่ไม่เคยเริ่มก็จะต้องได้เริ่มนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในความรัก ชาวมีนช่วงนี้จะมีโชคนะคะต้องบอกก่อนนะจะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างหรือคุณอาจจะได้อะไรใหม่ๆบางสิ่งบางอย่างหรือคุณกำลังจะได้ของเอ่อบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของมีค่าของมีราคาได้ไหมได้ได้ทั้งนั้นนะคะชาวราศีมีนค่ะช่วงนี้ใครที่มีปัญหาความรักอ่าเท่าที่เห็นนะคะบางท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมาได้ว่าพฤติกรรมเขาก่อนที่จะรับรู้พฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงไปค่ะ นะคะพฤติกรรมเขาไม่เหมือนเดิมหรือเขามีอะไรที่ปกปิดเหมือนกับว่าเขาพูดไม่หมดกับคุณอย่างเงี้ย ถ้าคุณถามหรือเหมือนว่ามันเหมือนกับว่าเอ๊ะมันมีอะไรสะกิดใจคุณก็ได้ที่ว่าอืมพฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะนั่นคือสาเหตุของจุดเริ่มต้นของการไปรับรู้อะไรมาบางสิ่งบางอย่าง นะคะแล้วก็ในบางเคสก็อาจจะมีเรื่องของการห่างเหินกันด้วยหมายถึงอะไรการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความสัมพันธ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการห่างเหินในความสัมพันธ์นะคะตรงนี้การห่างเหินกับเนื้อคู่กับการห่างเหินกับแฟนได้หมดทั้งนั้นนะคะก่อนหน้านี้บางท่านมีปัญหากันมาสักพักใหญ่ๆแล้วแล้วปัญหาตรงนี้ เรามองว่าไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สนใจกับปัญหาเลยไม่ไม่สนใจว่าเอ๊ะมันจะมาแก้ไขหรือปัญหาตรงนี้คุณสนใจหรือเขาสนใจแต่มันมากเกินที่จะมาแก้ไขได้นะคะของชาวราศีมีน แล้วก็ในบางเคสค่ะบางเคสที่ห่างแล้วก็น่าจะถึงเวลาของตัวคุณได้แล้วที่คุณจะรู้สึกว่าอืมณวันนี้มันเป็นวันที่เราน่าจะจะพอเพียงแล้วนะกับความทุกข์นะคะบางท่านก็เป็นแบบนี้อยู่นะคะ มาดูค่ะ มาดูว่าฝั่งเขาคนนี้เป็นยังไงบ้างเขาคนนี้ของคุณนะคะ ตำแหน่งความรักอาจจะสลับตำแหน่งกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำแล้วก็บางเคสก็ไม่ตรงด้วยเพราะว่าเป็นการเปิดแบบสาธารณะ อ่าเขาฟ้องมาว่า เขาไม่คิดจะเคลียร์หรอกค่ะถ้าปัญหามันสะสมกันมากเกินไปเป็นดินพอกหางหมูเกินเกินไป แต่เขาต้องการทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองหรือเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงเพราะเขารู้สึกว่าก็มันมากเกินกันไปแล้วหรือมันอึดอัดกันเกินกันไปแล้วหรือได้ต่อให้คุณกับเขาหรือเขาพยายามมาก่อนหน้านี้แต่ทุกแต่ตอนนี้ตัวเขารู้สึกว่า มันก็ต้องมีทางออกในการตัดสินใจของเขาที่เขาเลือกเอง นะหรือแม้แต่กระทั่งว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขาอะไรใดๆก็แล้วตามก่อนหน้านี้มันมันเป็นวนลูปเดิมมันเข้ากันไม่ค่อยได้หรือต่อให้ ปัญหาตรงนี้มันไปเกี่ยวข้องมันไปสืบเนื่องกับใครก็ตามกับคนใกล้ตัวใดๆก็ตาม นะคะเอาที่แน่ๆก็คือเขากำลังจะตัดสินใจ นะกำลังจะตัดสินใจ เปลี่ยนแปลง แล้วก็สิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจเพราะพฤติกรรมของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเริ่มส่งสัญญาณว่า เขาอยากจะเลือก นะเขาอยากจะเลือกใหม่เขาอยากจะคุยกับคนอื่นที่รู้สึกว่าเอ้ยคุยกับคนอื่นน่าจะเข้ากันได้ดีกว่า นะคะไปกันรอดกว่าเหมาะสมกันมากกว่าและที่สำคัญเขามีปิดบังคุณไว้แล้วค่ะนะคะตรงนี้ ความในใจของชาวมีนนะคะเป็นยังไงบ้างมาดูกัน คอมเมนต์หน่อยนะคะว่ากล้องมุมนี้ดีไหม มีเหตุผลบางประการ ที่อาจจะต้องเปลี่ยนกล้องมุมนี้ชั่วคราว นะคะมีเหตุผลบางประการ โอเคมาดูกันนะ ความในใจค่ะคุณรู้สึกว่าคนนี้คุณเลือกแล้วอะ คุณรู้สึกว่าคนนี้น่าจะเหมาะกับคุณแล้วแต่มันเหมือนกับว่าคุณดูดูไปดูดูมา หรืออารมณ์ประมาณว่าคนที่คุณเลือก นะคะเขาคนนี้ของคุณเนี่ยแหละค่ะ เอ่อเรามองว่าตอนนี้คุณน่าจะรับทราบแล้ว นะคะว่ามีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์มีทางเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์หรือมีส่วนเกินเข้ามาในความสัมพันธ์หรือคุณจะรับรู้ก็ได้ว่าคุณเป็นส่วนเกินได้หรือความรักที่คุณต้องปกปิดปิดบังหรือความรักที่คุณไม่เคยได้รับความชัดเจนสุดท้ายท้ายสุดคุณก็รับทราบนะคะคุณก็รับทราบว่าอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีคนของเขาหรือเปล่าก็ได้ด้วยอีกต่างหากส่วนในบางท่านในบางท่านตัวเองก็อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็คาดหวังความชัดเจนจากเขาตอนนี้ต่อให้คุณรอมานะต่อให้คุณรอมาณปัจจุบันนี้ ความรอของคุณความหวังของคุณมันเริ่มลดน้อยลงนะคะบางท่านโดนกระทำแบบนี้ไม่ใช่รอบแรก นะคะบางท่านรับรู้มาก่อนหน้านี้ซึ่งตอนนี้คุณก็น่าจะรับทราบว่าอ่ะสุดท้ายท้ายสุดถ้าเรามัวแต่ทุกข์มัวแต่เศร้า นะคะชีวิตของเรามันก็ ไม่มีความสุขสักทีหนึ่งใช่ไหมชีวิตของเรามันก็ไม่มีทางออกสักทีหนึ่งใช่ไหมตอนนี้คุณอาจจะคิดได้ด้วยซ้ำด้วยตัวเองของคุณว่าอ่ะเราก็ยังมีทางเลือกเราก็ยังมีการทางออกในเมื่อในเมื่อในเรื่องของความรัก มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันใช้คำว่าสายเกินที่จะเยียวยา นะคะตรงนี้ มาดูนะคะว่า ใจของเขาค่ะ รู้สึกว่าคนของคุณขึ้นมาสำหรับ สำหรับตัวตนของเขา <laughs> ทำไมมันบ่งบอกว่าใจดำจังอ่ะมาดูกัน อ้อย ตัวเอง ปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เราก็มองว่าฝั่งคุณและฝั่งเขาที่ผ่านมาก็พยายามนะ แต่กลับมองเห็นอะไรแปลกๆตรงที่ว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ บุคคลคนนี้อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เป็นเพื่อนเก่า อาจจะเป็นใครก็ได้ในเรื่องของคนรอบตัว หรือปัญหาอุปสรรคใดๆในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลสองคนที่เป็นคนรอบตัวเข้ามาเป็นตัวแปร หรือแม้แต่กระทั่งว่าตรงนี้อาจจะเป็นเขาเองก็ได้ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยความสุขช่วงนี้มันไม่เหมือนอดีตที่ผ่านมาแรกเริ่มเดิมทีมันยื้อ นะคะมันยื้อแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องตัดสินใจเริ่มต้นใหม่อะเพราะเขารู้สึกว่าโอกาสวันข้างหน้าคุณกับเขามันไม่น่าจะอยู่กันแบบว่าแฮปปี้มีความสุขส่งเสริมกันและกันอะไรประมาณนั้นได้แม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายกระทำผิดหรือคุณกระทำผิดก็ตามแต่อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดตรงนี้คือความอยากความอยากที่อยากจะอยากจะลองพัฒนาความอยากที่อยากจะเริ่มต้นใหม่หรือต่อให้ตรงนี้เขาอาจจะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องของความรักก็ได้เขาอาจจะมีความต้องการปรารถนาในชีวิตของเขาก็ได้ให้มันให้มันมีความสำเร็จอารมณ์ประมาณแบบนั้นได้นะคะ แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะเหนือสิ่งอื่นใดในบางเคสน่ะ มีเรื่องของ สถานะเข้ามาเกี่ยวข้องชีวิตความเป็นอยู่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะและในบางท่านน่ะมีความแตกต่างเข้ามาเกี่ยวข้องและในบางท่านเป็นคนไกลกันก็ต้องมีความแตกต่างแต่เหนือสิ่งอื่นใด เขารู้สึกว่าเขาต้องการปลดปล่อยเขาต้องการความสบายใจในความคิดของเขาเขาต้องการจะค้นพบใครใหม่ๆที่เขารู้สึกว่าตรงจิตตรงใจตรงสเปคตรงตามปกที่เขาเลือกหรือเขาอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะที่อุปถัมภ์ส่งเสริมกันและกัน นะคะตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวขอเก็บก่อนค่ะ เดี๋ยวพื้นที่จะไม่พอ ขอเปลี่ยนมุมกล้องชั่วคราวหน่อยนะ ขอจัดการอะไรนิดนึง มาดูกันค่ะ ความรักครั้งนี้ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะชาวราศีมีนแค่แค่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่ดูแลกันและกันได้ด้วยใจ ไม่ใช่มีเรื่องของผลประโยชน์ นะแต่เราก็มองว่าสุดท้ายท้ายสุดตัวเองคุณอาจจะตัดสินใจได้ว่าอ๋อตัวเองเอาเอาตัวเองออกมาดีกว่าไหมตัวเองอ่ะอยู่ในวังวนแบบนี้มาสักพักแล้วนะคะเราเราไม่กล้าที่จะเอาตัวเองออกมาอยู่รอบนอกวงกลมแต่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอ่ะฉันก็ต้องอยู่รอบนอกวงกลมบ้าง นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะก็ในเมื่อความรักมันไม่สามารถ ไม่สามารถแบบว่า ความสุขแต่เดิมที่มันเรียกร้องกลับคืนมาได้เนี่ย เราก็มองว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วชาวราศีมีน นะคุณก็อาจจะรับทราบคำตอบด้วยตัวเองโดยปริยายก็คือการเอาตัวเองออกมาจากนอกวงกลมทั้งทั้งที่ว่าบางครั้งบางคราวคุณก็ระวังตัวเองคุณก็กลัวคุณก็อาจจะกลัวความเหงาเพราะคนเราพอเวลามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางครั้งบางคราวก็ไม่กล้าเอาตัวเองออกจากวงกลม นะคะ อาอาจจะเป็นเพราะอารมณ์นะคะอารมณ์หลายๆสิ่งหลายอย่างแต่ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้ คือการทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแบกรับการทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะต้องเอาตัวเองออกมาจาก จากเขาเรียกว่าจากเซฟโซนนะคะตรงนี้นั่นคือบทสรุปของคุณค่ะแล้วกลับมาคิดค่ะว่าอนาคตของเราอะเรายังมีโอกาสไหมเราไม่ใช่เป็นคนที่ เอ่อ สิ้นไร้ไม้ตอกซะที่ไหนนะคะ หรือคุณไม่รับรู้เลยก็ได้ว่าก่อนหน้านี้โอ้โห เราทำไมเราต้องอยู่ในวังวนแบบนี้อ่ะ แล้วก็วันใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าตัวเองออกมาได้เชื่อไหมคะคุณจะรู้สึกว่าถึงการปลดปล่อย การปลดปล่อยถึง ความทุกข์ นะคะการปลดปล่อยถึงอะไรที่ต่างๆนานาที่มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเป็นความทุกข์ คนโสดนะคะ มาแล้วความรักชาวโสด มิตรใหม่ ความสุขครั้งใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะโอกาสใหม่ๆโอกาสการเปลี่ยนแปลงจุดสิ้นสุดอะไรเดิมๆเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการเริ่มต้นใหม่ชาวโสดแล้ววันข้างหน้าหรือตอนนี้คุณกำลังจะได้พบใครสักคนหนึ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิตก็ได้ นะคะคนที่คุณคิดอยู่ในใจคนในฝันของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณตามหาว่าที่คุณตามหานะคะนะคะที่คุณอยากจะค้นพบใครสักคนหรืออยากจะพบเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ในใจของเราและคุณก็อาจจะกำลังจะได้เจอแล้วนะคะคนคนคนนี้นะความรักมานะคะส่วนใครก็แล้วแต่ที่หลุดพ้นอดีตมาได้อยากจะบอกเหลือเกินว่าตอนนี้ตัวตนของคุณคุณกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆความท้าทายใหม่ๆงานใจรักใหม่ๆนะคะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายใหม่ๆจะเกิดขึ้นและบางท่าน บางท่านกำลังจะมีโอกาสทางเลือกใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานช่องทางหาเงินหรือความรักคุณจะมีโอกาสสุขสมหวังนะคะของชาวราศีมีนบางท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายถิ่นฐานบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานหน้าที่การงานนะคะบางท่านกำลังจะพบรักครั้งใหม่รักทางเลือกใหม่ รักอะไรใหม่ๆรักคนไกลได้นะคะรักคนไกลก็มี ทีนี้ค่ะนะคะเขาฟ้องมาว่าชาวราศีมีนค่ะช่วงนี้บางเคสที่ยังไม่ยอมที่จะเปิดใจบางเคสที่ยังมีอารมณ์ความรู้สึกถึงถึงอดีตอารมณ์ความทรงจำเก่าๆเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วค่ะว่าคุณมีโอกาสทางเลือกใหม่เสมอแล้วณวันนี้ทางเลือกใหม่ได้เข้ามาในชีวิตของคุณหรือกำลังจะเข้ามาในชีวิตนะคะ น่าจะได้ใครใหม่ๆแล้วเราก็มองว่าชาวราศีมีนต้องการใครสักคนหนึ่งที่อย่างน้อยๆก็เหมาะสมอย่างน้อยๆก็คู่ควรกับคุณอย่างน้อยๆก็มีเรื่องของการดูแล support กันและกันการดูแล support อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการเงินแต่อาจจะเป็นการดูแล support ใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าถึงความอุ่นใจที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ใช่มีแฟนแล้วเหมือนไม่มีแล้วตอนนี้คุณก็กำลังจะพบแบบนั้นนะคะคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยเขาก็อยากจะเรียนรู้คุณค่ะถึงแม้ว่าการเรียนรู้คุณหรือถึงแม้ว่าการติดต่อเจรจาหรือการติดต่อสื่อสารกับคุณบางครั้งบางคราวเป็นไปได้ยากเพราะว่าบางท่านเป็นคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะก็ตามทีแต่ตรงนี้ตัวเขาเองก็ยังอยากจะใช้ความพยายามค่ะ นะคะยังอยากจะใช้ความพยายามถึงแม้ว่าความพยายามของเขา กว่าจะสำฤทธิ์ผลหรือกว่าจะยอมให้ชาวราศีมีนเปิดใจหรืออยากจะให้ชาวราศีมีนชัดเจนขนาดไหนเราก็มองว่าเขามีความพยายาม นะคะการพยายามตรงนี้อาจจะหมายถึงทั้งคู่ต้องพยายามนะคะเพราะบางท่านมีการมีการคุยกับคน เอ่อต่างเชื้อชาติต่างศาสนาอย่างเงี้ยมันก็ต้องพยายามปรับ ปรับ ปรับจูนนะคะปรับจูนโอเค การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นค่ะตัวเขาเองก็เช่นกันนะคะเขาก็รับทราบว่าต่อไปนี้ เขาได้พบเจอคุณเนี่ยชีวิตของเขาก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาต้องใช้ความพยายามความรักครั้งนี้ให้มันดีที่สุดด้วยนะคะดีที่สุดนะคะของชาวมีน โอเค ดีมากๆนะคะชาวมีนช่วงนี้ รู้สึกว่าคนโสดกำลังจะมีโอกาสมากๆเลยค่ะแล้วโอกาสตรงนี้มันบ่งบอกได้ถึงความสุขความสุขที่มันไม่ต้องมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อนาคตค่ะความสุขความสมหวังกำลังจะมาเยือนกับชาวราศีมีนแล้วนะคะ ใครก็ตามที่คุยกันแล้วพบกันแล้วเจอกันแล้วความรักครั้งนี้จะส่งผลในอนาคตที่ดีวันดีคืนพัฒนาขึ้นแต่ถ้าใครยังไม่พบเขาก็ฟ้องมาว่า อนาคตอันใกล้ไม่ช้าไม่นานนี้เลยค่ะคุณกำลังจะพบใครสักคนหนึ่ง ที่ดีสำหรับคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณเลือกถูกต้องนะคะนี่แหละคำนี้แหละคือการเลือกถูกแล้วคนคนนี้คน คนที่แบบว่า เราตามหาน่ะในใจของเรานะคะและในบางท่านก็ถือว่าขอแสดงความยินดีว่าบางท่านอยากจะได้คนต่างถิ่นแดนไกลก็จะได้พบค่ะนี่คือเรื่องราวของความรักราศีมีนนะคะความรักดีมากส่วนใครก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเลือกมากเลือกเยอะหรือถ้ายังไม่เจอคนที่ถูกใจใช่จริงๆก็อาจจะรู้สึกได้ว่าตัวเองตอนนี้ก็อยู่ได้นะคะก็อยู่ได้มีความเข้มแข็งมีความสตรองดีต้องการความสำเร็จต้องการความก้าวหน้าความสุขความเจริญเท่านั้นนะคะบางท่านก็ขอเลือกก่อนก็มีค่ะ มาแล้วค่ะความรักความสำเร็จความสุขความสมหวังความอะไรก็แล้วแต่ที่สมปรารถนาชาวราศีมีนในบางท่านได้พบรักจากการเดินทางไกลต่างถิ่นแดนไกลต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะ แล้วก็บางท่านกำลังจะได้พบรักที่ดีๆมากๆหมายถึงอะไรคะคุณกำลังจะได้พบโอกาสเขาฟ้องมาว่าเวลาเนี้ยคุณกำลังจะเกิดโอกาสเกิดโอกาสการเปลี่ยนแปลงนะคะโอกาสการเริ่มต้นใหม่ นะคะสิ้นสุดของความทุกข์แล้วทางเลือกใหม่ทางเลือกสเปคคนที่ใช่คนในฝันคนที่เราตามหาทั้งชีวิตก็กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนเช่นกันค่ะ ชาวราศีมีนคะได้ทั้งรักได้ทั้งความเจริญได้ทั้งการเปลี่ยนแปลงนะคะสู่ความรุ่งโรจน์ค่ะนะคะความรุ่งโรจน์กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวมีนนะคะต่อจากนี้ไปก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆมีความสมหวังมีความสำเร็จนานาทุกประการความรักก็ขอให้มีความสุขชื่นมื่นพบคนที่ใช่พบคนที่ เป็นคู่ครองเป็นเนื้อคู่จริงๆขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ